สบายดีพี่น้อง ดาราสาวฉันมาแต่ไสเนาะ
เออ มื้อนั้นมึงแชทหากู บอกกูว่า
เตะ มาเอาหมากถั่วหมากพริก แต่เต็งเอาไปส่งให้แม่เฒ่าแล้ว เดี๋ยวเอาไปส่งให้ยายเรียบร้อยแล้ว เอาไปกินตำบักหุ่งบ่เฮ้ย
เออ สิไปกินเล่นอยู่แล้ว
พุ้นน่ะ ผู้อยู่เทิงพุ้นน่ะ ต่อยเอา
มื้อตำหุ่งได้มื้อ
แชทบอกให้นางมาเอาอันหมากถั่วหมากกระถิน เออ ว่าไปแล้วหมากถั่วหมากพริก แต่ว่านางติดธุระนางเลยบ่ได้มา ป้ายุกิเพิ่นซื้อให้เฮ้ย แล้วเพิ่นก็ว่าแบ่งให้โตกินนำ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
แบ่งให้สาวจอยนำ แม่น
เออ ยามนี้มีหมากถั่วเนาะ
นี่แหละ เพิ่นก็เลย อ้าว ผัวเสี่ยวเฮ้ย
อ้าว เคยเอ็นดาวอยู่ให้เขาทะเบียนแม่ลาว่าจูงรถนะ
เออ มึงได้จะบ่อยู่ซอยผัวเสี่ยว
บ่จัก
รถผัวเสี่ยวน่ะมันเบิด
เออ เอ้ย ไผ รถเบิดน้ำมันว่ะ เออ บ่จักเนาะ เออ เสื้อ
ตายอีเหนานี่ เพิ่นจังว่าเสยผัวเสี่ยวจูงรถมา เพิ่นก็มีไผเห็น
เออ เฮาต่อก็เลยบอก อ้าว ผู้ใดว่าบัดได้จูงรถเบิดน้ำมันว่า ไปก็เห็นเสื้อแล้วเนาะ
<laughs>
เออ เพิ่มแล้วก็
เออ เฮ้ย บ่ได้เขาสิมาขอบ่ โตคือบ่ถามลาวซะนะ
อ๋อนี่ อ๋อ
สิอายลาวเฮ็ดหยัง โตก็ถามโลดแหละ บ่ เฮ้ย บ่ได้จะสิมาขอเสี่ยวข่อยจัง
เออ ก็สิหาเองว่า
ยังบ่ฮู้มื้อขอ ทางนั้นก็บ่มีเฮ้ย
แต่ว่าถ้ามันมีเนาะ ถ้ามันมีสว่ากันหน่อย
อยู่ไปซะก่อน อยู่ไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อย
ๆ ทางนี้ก็บ่มี ทางนั้นก็บ่มีก็ดีแล้วเนาะ เออ บ่ติไปแล้ว
มึงสิซอยเสี่ยวซะได้เฮ้ย งานเสี่ยวนี่ เอ็งว่าน่ะ ว่าบ่มีก็อีกในบ่ดนนี่ได้นี่ มึงเตรียมไปล้างถ้วยโลด
ป๊อบไปทางใดเนาะ
มึงสิป๊อบไปไส
ไป แต่มันมาหา บ่ไปทาง มาหาไปแล้วเนาะ
โอ้ย มันฮอดแท้ๆ มึงก็ไปเป็นเจ้าสาวปลอมให้มันติเฮ้ย
สาวปลอมบ่
เออ ขอซื่อๆ ดอกพี่น้องเอ้ย คันว่า
ซื่อๆ เนาะ
สาวจอยถามว่าเฮ้ย บ่ได้เขาสิขออีสี พังไปเรื่อยๆ เลย นี่นะนี่ เฮ้ย จอย มึงสิเดไปไกลหยังนี่นะ หมากถินแก่
พอแล้ว พอแล้ว
นี่นะนี่
พอแล้ว
มึงบ่คือจะเอาหน่อยเถอะเฮ้ย
พอแล้วจ้า
<coughs> อีห่ามึง มึงกะบ่พาแม่เฒ่าอันลงไปเบิ่งหมอลำเรื่องมื้อน่ะ กูเอาหมากถั่วไปส่ง เป็นตาอีตนลาว ลาวนอนฟังในหน้าน่ะ ในหน้าเฮือนน่ะเบิดคืนลาวว่า กะบาปลาว อยากไปเบิ่งหมอลำเรื่อง บ่มีไผพาไป เอ็งน่ะลืมอีหลีเอ็งน่ะ
ว่ามันหนาว บ่อยากให้ลาวไป มันหนาวเฮ้ย จะไปเบิ่งไผ
บ่ คันแม่นว่าโตเอาลงไปส่งไว้แล้ว โตอยากมาโตบอกเต็งว่าเบิ่งลาวแน่เด้อ เต็งกะสิเบิ่งอยู่ เต็งน่ะลืมอีหลี เต็งน่ะเอาหมากถั่วไปส่งลาว โอ้ย ลาวว่านอนฟังหมอลำเรื่องอยู่ผู้เดียวเบิดคืนเฮ้ย
ของเอื้อยกับบ่ผมหมอลำเรื่อง เอื้อยมาได้
เออ
เออ เพิ่นอยู่เฮือนนะ
มึงกะบ่สอนลาวลงไปปะไว้อยู่หมอลำเรื่อง แต่อีตนลาว ลาวนอนฟังในหน้าเฮือนน่ะเบิดคืน
ทางเธอมันนอนหน้าเฮือนนอน
นี่นะเฮ้ย นี่ หักเอาแน่นี่ กูสะออนมันสิแก่ถิ่มนี่
ระวังเด้อ นั่นหน้าเฮือนโจรเด้อ
แน่นหน้าประตูทางเข้าแล้ว ลาวนอนฟังหมอลำ เออ แน่นบ่อนประตูทางนอกนี่นะ เออ เอาอีน่ะนี่ งามแท้ กูสะออนเด้ มันสิแก่บ่ล่ะ
มันหนาว ก็สิไปเอาไปพี่น้องเอ้ย มันหนาว มาแทนฮักกะ มาแทนฮักก็บ่มักนำเรื่องนะ
<laughs>
เออ แต่ก็มัก แต่ก็เดี๋ยวนี้ จะไปยังเดี๋ยวนี้อย่ามักนะ
อืม
มันหนาว เอ้ย ต้องไปเบิ่งดอก มันหนาวว่ะ พาสิเบิ่งเจ้า พาเปิ้นป้าว่ะ
นางว่าไผสิเบิ่งแม่ พอเปิ้นป้าป้านางว่านางก็เลยบ่เอาไปส่ง
นอนดีแล้วนอนนะ เออ พอจังซี่ แอบไผจูงรถว่า เออ เบิ่งก็เบิ่งบ่
ไปย่างไว้บ่ ย่างพาผัวเสี่ยวปะ
มันบ่จื่อ
งามเฮ้ย หมากกระถินเนาะ ปะ เห็นผัวเสี่ยวจูงรถปัด พี่ไปทางพี่ เออ
พ่อคนตก
กูอยากให้เฮือนกูแล้วไวๆเด้ คือสิงามว่ะ กูอยากเสกเงินได้เด้ กูสิเสกเอา เสกเอาโลด
เดี๋ยวจะหาขึ้นเฮือนสมุกนี่นะ
รับรองเรือนฉันสวยแน่นอนจ้ะ
เออ มีเพียงหอมนะ
กะบ่ เม็ดนี่ กะบ่หอมเด้อเฮ้ย มันบ่ทันขึ้น
ถ้าต้องขัดห้องแล้วมันสิหอม
หอมอยู่ บ่ทันหอม
ต้องปล่อยหลวง
เห็นบ่ ผัวเสี่ยว อันเพิ่นถามว่าอันแม่เจ้าบ่จูงรถมา เพิ่นว่าเพิ่นเห็น เพิ่นว่า <laughs> แล้วจะมาอยู่ซอยอันผัวเสี่ยวยังวะ
มันบ่เจอ ถ้าเจอก็ห้องใส่แต่ว่าอันนี้
นั่งเบิ่งเฉยอยู่
ดูนะ มาขายหน้ากันเนาะ ขายหน้ากัน
อันนั้นเราเป็นเสี่ยว
มาขายหน้าหมดเลย
เอ้ย
ตั้งคอยบ่เห็นอยู่ใด
แน่ ใช่ว่าเห็น บ่
เจอ
เอาลูกเอา
อากาศก็หนาวๆ นะ
อ้าว คือยังบ่เมือซะพี่ เฮ็ดแนวใด
นั่งเซาเมื่อย
นั่งเซาเมื่อย
โทรศัพท์อีพ่อไอ้ห้ามบ่ได้ไป
ไปลูกเขยว่าซั่น
ไป เมือแล้วนะ
เออ มาแล้ว ขอบใจหลายๆ
<coughs>
ขอบใจคือกัน เมือแล้ว
มึงสิไปไสนี่เฮ้ย ตั้งมึงมาหมากกะถินนี่ ไปพี่น้อง พาพ่อใหญ่พามไปโฮงหมอก่อน อีไปก่อนเด้อเฮ้ย
เออ ไป
<coughs> โอ้ย <coughs> เบื่อไอเด้ เบื่อแฮงอีหลี พ่อใหญ่พามมาเฮียนแพทย์อีกแล้วพี่น้อง แพทย์ แพทย์ เอิ้นหาแพทย์ เอ้า เขาเจ้าไขไว้ให้ฮู้ว่ามีคนอยู่ <laughs> มาต่อสู้กับแพทย์ <laughs> ไข้อันนี้เว้ย ลาวไข้ยังบ่เซาอยู่
โอ้ย เฮ็ดอะไรจังยังบ่เซาเลยนี่นะ
ซักยารุ่นหนักๆ ให้ลาวแหน่เอื้อย เอารุ่นหนักๆ โลด แพทย์กัน ลาวเคยหยอกพี่น้อง ลูกหลานลาวพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นเคยหยอก แล้วเว้าหยอกกันได้
มื้อเขาตั้งบุญพุ้น มาซักมันเมื่อไข้นี่
จัดยารุ่นหนักๆ โลดเอ้ยยิ้ม
ไปอันนั้นนำเขาเป็นอีก
เพิ่น
ไปเฮ็ดเวียกนำเขาเป็นคืนอีกบ่ แล้วเริ่ม
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยแล้วฮ้อนเลย
อ๋อ อยู่หลังตีนพู้น
อ๋อ เมื่อเช้าเมื่อเลย อ๋อ เรียกว่าเนี่ย
เอาแขกเป็นโซ่แขกละ
กระแทกเบิดคู่แนวหั่นแหละเนาะ
ไอ
ไอพร้อม หายใจขึ้นแล้วบ่
โอ้ คืออะไร
เมื่อยบ่
เออ
ปวดตนปวดโตอยู่บ่
โอ้ย เจ้าเป็นหมอซั่นบ่ เป็นแนวใดเอื้อยปอด ปอดขึ้น ห่าน เห็นบ่ เจ้าสิว่าเจ้าบ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เป็นหยัง ไป
หายใจก็แฮงมาแต่ใด หากปอดบ่ได้ขึ้น
เคยหาแฮง
ไปดวงจันทร์ยังให้ยายังให้เหมือนก่อนนะ เราจะดีวันให้บ่
ดีไอบ่พ่อ
ยาดีไอ ยาดีเส้น ยาดีไข้ ยาแอมปี ซักสองเข็ม
บ่ดี บ่ไข้ขึ้นบ่ดีไอนะ
ส่ำเก่า
ยังไอคือเก่า
เว้าง่ายๆ ก็มันไอมาจากปอด หรือจั่งใด ไออยู่เบิดปีอีพ่อนะ
ไอบ่มีก็คือ
ไอแฮง
ยาดีไอมีเหลืองๆ นะ
นี่นะ
แบบใหม่เด้อค่ะพ่อ
แบบนี้
จะเมื่อยแฮงแท้ติเดี๋ยวนี้ พ่อ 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 เมื่อยแฮงตินะ ออกซี่ก็ได้ใกล้ๆ นี่
โอ้ย
ใส่บ่
ใส่บ่แล้ว
เมื่อยแฮงแล้วก็ซบเลยนะฮะ
เดินก็เข้า
อิหยังคือมีแต่อยากกินข้าวแท้บ่
โอ้ เคย เคยละ ไข้แฮง อยากแฮง
โอ้ย ซิงติดยามใดบ่เคยฮู้เรื่องจักเทื่อ ซิงอันนี้นะ จักเขาเฮ็ดแนวใด
มันบ่กระโดด
เขาต้องเอามาทางหมากกะโตนบ่
เออ มันกระโดดซ้อนๆ นะ
แต่ปันเบิ่งแนวใดบัดนี้ บ่ได้ เฮ้ย บ่จักแนวเบิ่งดอก ซิงหยังกะแนวนี้ คันแม่นเขาว่าบ่ฮู้น้ำหนักตัวเองตายก็ย่านได้ตายอยู่ เบิ่งบ่เป็น ซิงแต่คาวโบร่ำโบราณ ไผสิไปเบิ่งเป็นเนาะ โอ้ย
ที่ทางอยู่ แห่งมึงรถตู้ นอนอยู่ห้างเป้ไป
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง สรุปแล้วปอดขึ้น พ่อใหญ่พาม ปอดขึ้นพี่น้องเอ้ย ปอดขึ้น ปอดน่ะเสียงอยู่หีบๆ อยู่ เขาเจ้าจัดยาปัวปอดให้ฮะ แล้วเพิ่นว่าเมื่อย ว่าเมื่อย ปอดเพิ่นใหญ่ ว่าปอดมันอันน่ะ มันตีบ มันหายใจยาก ลาวจัดยาดีปอดให้ ปอดผึ่งก็หายใจง่ายดอกลาวว่า จบพี่น้อง ส่ำนี้ เฮาก็มาแต่โรงพยาบาลกับพ่อใหญ่พาม